สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะครับ เรานั้นจะมาลง อา raid อิจิโกะกันนะครับ แบบง่ายๆ กดเปิด auto skip ชิวๆคูณสองหรือคูณสามก็ได้นะครับ แต่ผมไม่มีนะ ก็เราก็จะใช้เซตตามนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นเซตที่ก็ ก็น่าจะหายากอยู่แหละนะครับ แต่ว่าตัวหลักเราก็จะเป็นเซกะกับคูลเลอร์นะ ส่วนทันจิโร่เราก็มาตีเป็น Elemental นะครับ ซึ่ง เวลตัวละครเนี่ยก็ เดี๋ยวผมก็ตอนตัดผมก็อาจจะแปะไว้ให้ แต่ถ้าผมไม่ได้ตัดก็ ถ้าผมไม่ได้แปะก็ทันจิโร่เวลเจ็ดห้าหนวดดำเวลอะไรก็ได้ คูลเลอร์ก็วิวอะไรก็ได้นะ ผมเอามาแค่ summon โคนนะ ส่วนไอเนี่ยวิวร้อยยี่สิบบวกนะ เอาแค่ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์ก็พอนะ ส่วนเซกะเนี่ยวิวเท่าไหร่ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าวิวถ้าวิวร้อยถ้าวิวประมาณร้อยสี่สิบห้าขึ้นก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะเพราะผมเอาเซกะการต้นเกมด้วยนะครับ แล้วก็เอามาตีมอนด้วย แล้วก็สปีดวากอนเวลร้อยเจ็ดห้านะครับ โอเคนะครับ เราก็ไปลุยกันเลย ตัวละครมันก็จะประมาณนี้นะ มานะ นี่คือคลิปแรกของช่องนะครับ แล้วเราอัดคลิปหรือยังผมก็ไม่รู้ ก็คือถ้าเกิดก็ยังไม่ได้เช็คด้วย ก็คือถ้าเกิดคลิปไม่ได้อัดก็ก็อัดใหม่ แค่นั้นแหละ <laughs> เอาละนะครับ ผมก็ เล่นเล่นสดเลยนะ เปิดมาแล้วก็วางสปีดวากอนนะ ปรับคูณสองครับ แล้วก็เล่น normal อยู่แล้วนะ เพราะว่า Extreme เนี่ยไม่ไหวอยู่แล้วนะ ไม่ต้องใช้แอสตาด้วยนะ ไม่ต้องใช้แอสตาไม่ต้องใช้ตัวเปลี่ยนธาตุนะครับ แค่นี้ก็ชิลนะครับ ถ้าเวลมอน ถ้าเวลตัวละครเยอะกว่านี้ก็ชิลกว่านี้นะครับ อ๋อใช่ แต่ถ้าไอเวลร้อยเจ็ดห้าก็จะดีหน่อยนะ จะได้มีตังค์อัพทันจิโร่เพิ่มนะครับ เพราะเราก็เอาทันจิโร่มาเป็นตัว damage พอสมควร ก็เอาไว้ตีตัว Elemental นั่นแหละนะครับ ต้นเกมแล้วก็เป็นตัว damage ท้ายเกมด้วยก็ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้หรือเปล่า นะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นแบบมิคาสะก็คงจะได้นะครับ แต่ว่าผมเอามา boost ตังค์ด้วยถ้าใครมีชาโดว์ก็ก็ใช้ได้เลยนะครับ ดีกว่าด้วยนะครับ ทั้ง boost ตังค์ทั้งตีติดเลือดนะครับ ตี Elemental เหมือนกันนะ แต่จะมีตังค์อัพก็ก็มีแหละ เพราะว่าผมวางทันจิโร่ได้ประมาณสี่ตัวเลยนะ อัพขั้นที่มันตีไฮบริดอะนะครับ ตีแอร์ได้ด้วยนะครับ อุ้ย โอ้โห เดี๋ยว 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 ลืมอัพตังค์อัพตังค์ถูกปะเนี่ย <laughs> ไม่ไม่เป็นไรนะ เราเล่นสดนะ ไม่มีการอัดใหม่ นอกจากจะบ้านแตกนะ บ้านแตกก็ก็ก็ ก็นั่นแหละนะ ก็อัดใหม่ นะ แต่เราก็อาจจะ แต่ถ้าบ้านแตกเนี่ย ก็ผมก็คงจะ เฮ้ย อัพ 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 อัพทันอยู่นะ เพราะถ้าอัพทันเราจะมีตังอัพไอกับวางไอตรงนี้นะครับ Wave ต่อไปให้เราวางเซกะนะครับ พอขึ้นพอเวพอตังเด้งก็วางเซกะใน wave ที่สามนะครับ ก็คือเราก็อัพ Speed Wagon ใน wave แรกนะครับ wave สองแล้วก็ wave สองเลยนะครับ แล้วก็พอเงินเหลือจากวาง Speed Wagon ก็มาวางไอนะครับ แล้วก็อัพไอหนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่ง buff นะครับ รอรอวางเซกะเสร็จแล้วก็ค่อย buff นะครับ แต่ถ้า buff แล้วมันทันมันรี cooldown ทันเซกะพอดีก็ buff ไปก็ได้นะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองนะ อ่า แล้วเราก็อัพไอจนถึงขั้นที่สามใน wave ที่ห้านะครับ ส่วน Speed Wagon เราก็อัพเป็นขั้นที่เก้านะครับ ใน wave ที่ห้านะครับเซกะก็ยังไม่ต้องอัพนะครับ แล้วก็เราวางทันจิโร่ครับ ซึ่งผมก็จะวางชิดตรงนี้นะ ทันจิโร่ผมก็จะใส่เป็นออฟซูเปอร์บูไอใช่ไหมเนี่ย ชื่อชื่อออฟมันชื่อนี้ใช่ไหม แล้วหลังเราก็จะวางทันจิโร่สองตัวนะ เพราะฉะนั้นอัพ Speed Wagon นะ อัพไอหนึ่งขั้นนะครับ อุ้ย เดี๋ยว โอเคได้อยู่ได้อยู่ จริงตอนที่ผมเล่นผมจะไม่อัพไอขั้นนั้นนะครับ แต่ตังน่าจะพอวาง cooler อยู่แหละ ถ้าถ้าถ้าบ้านแตกก็อัดเอาอัดใหม่ <laughs> บ้านแตกอัดใหม่นะครับ ปรับ cooler เป็น close ครับ ปรับเป็นตัวตีใกล้สุดนะครับ โอเค อัพอัพอัพ ให้มันมาตี เพราะว่าถ้าไม่ปรับเป็นตัวตีตีตัวใกล้สุดเนี่ยมอนมันจะวิ่งมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันจะเข้าบ้านนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ แล้วหลังแล้วเราก็จะต้องอัพ cooler ให้ให้ตันแล้วให้เสกโคลนได้นะครับ ให้เรียกโคลนได้นะครับ ใน wave ที่เจ็ดนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ปิด auto skip นะ มันปิดให้มันไม่ให้ skip นะครับ เพราะถ้ามัน skip wave ให้เนี่ย ผมก็คงไม่ต้องมาอัพ cooler แบบไม่ต้องมานั่งอัพ cooler ใน wave นี้นะครับ แค่นี้ก็ชิล แล้วหลังจากนั้นเราก็ฟาร์มตังตามปกตินะครับ ชิวๆเลยนะ ก็อ่ะ skip wave เลยนะครับ แต่จริงๆถ้ารอเคลียร์มอนก่อนก็ดีเอา แล้วมันไม่ skip ให้ผมงั้นก็ รอเคลียร์มอนครบนะครับ เมื่อกี้ผมก็กด skip ไปแล้วนะ <laughs> เกมดี เกมดีมีคุณภาพ หลังจากนี้เราก็จะฟาร์มตังชิวๆเลยนะครับ จนกว่าจะถึง wave สิบเอ็ดนะ เพราะ cooler ตัวเดียวเนี่ยมันเคลียร์ได้ยัน wave สิบเอ็ดเลยนะ พอ wave สิบเอ็ดเราฟาร์มตังจน เพราะเนี่ยตังเราจะเหลือประมาณหกหมื่นนะครับ ถ้าเวลไอเวลเท่าผมมานะ เวลประมาณร้อยเท่าไหร่ร้อยสี่สิบนะครับ Speed Wagon เวลตันนะ ตังเราก็จะเหลือประมาณหกหมื่น นะครับ ซึ่งตังเราเหลือหกหมื่นเราก็จะไปวางหนวดดำนะครับ ตรงนี้ตรงหน้าทางออกมอนนะครับ ปรับเป็นตีใกล้สุดนะครับ เนี่ยวางตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยวางตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยวางตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับตีใกล้สุด ทั้งสามทางเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มวางตัวนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะอัพซีกะให้ตัน เอ้ยไม่ใช่ให้ตัน มันจะตันได้ไง มันใช้สิบเอ็ดล้านเลยนะ ขั้นสุดท้าย อัพซีกะนะครับ ให้เสให้ summon ได้นะครับ แล้วก็กด summon นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นแล้วก็วาง cooler แล้วก็กดเรียกเรียกร่างโคลนมานะครับ แล้วก็วางจนกว่าจะครบแปดตัวครับ พอวางครบแปดตัวเสร็จแล้วเราแบบเหลือเงินเนี่ย แล้วก็มาอัพทันจิโร่ครับ ปรับเป็น strong หนึ่ง แล้วก็ตีตัว อ่าตีตัวที่อ่อนแอที่สุดนะครับก็คือ weak นะครับตีเป็นตัวที่อ่อนแอที่สุดหนึ่งแล้วก็ตีตัวใกล้สุดอีกหนึ่งแล้วก็ตีตัวไกลสุดอีกหนึ่งนะครับวางประมาณสี่ตัวนะถ้าตังเหลือเราก็วางเพิ่มอีกตัวหนึ่งได้นะแต่จากที่ผมลองเล่นมันก็ตังมันพอประมาณอัพสี่ตัวเนี่ย ก็นั่นแหละครับแล้วหลังจากนั้นก็คือรอชิวๆเลยนะครับ มันอาจจะต้องใช้ดวงก็ได้มันอาจจะต้องใช้ดวงบ้างก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเซกะมันไม่ summon อ่าตะขาบหรือว่าลิงออกมาเนี่ยอันนี้ซวยนะ เพราะเลือดเพราะว่ามันต้องใช้ตะขาบเยอะอยู่ แล้วมันก็จะมีมอนที่มันใกล้จะถึงตรงเนี้ยนะแต่มันจะโดนคูลเลอร์ชนตายก่อนตลอดเลยนะจากที่ผมเล่นมาประมาณสี่เกม ใช่สี่เกมไหมผมขาดเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็แน่นอนนะที่ผมมาอัดคลิปเพราะว่าผมจะมาทำอิจิโกะเจ็ดดาวด้วยนะก็เลย มาทำคลิปเลยนะเพราะว่าผมก็บ้านแตกไปหลายรอบอยู่นะก่อนที่จะมาเล่นเซตนี้เอ้ยไม่ตอนแรกผมจะใช้เซตนี้นะแต่ว่าผม แบบเรียกว่ายังหา timing ที่เป๊ะที่สุดไม่ได้นะครับ ซึ่งผมก็ลองเล่นมั่วๆไปดูนะจนผมแบบ ลองอัพคูลเลอร์ก่อนนะครับ ลองอัพคูลเลอร์ให้ตันก่อนอะนะครับ นะก็คือไม่ต้องเอาตังค์ไปอัพไอใน wave ที่เจ็ดนะเพราะว่า wave ที่เจ็ดมันจะ skip wave ไม่ได้นะอัพไอไปก็เราก็ไม่มีตังค์อัพคูลเลอร์นะแล้วบ้านเราก็จะแตกนะ ก็คือใน wave ที่พอสักขึ้น wave ที่เจ็ดปุ๊บเนี่ยก็อัพคูลเลอร์เลยนะมีตังค์เท่าไหร่อัพคูลเลอร์ให้หมดนะเพราะว่าจะให้มันช่วยตีด้วย นะ นะครับ ให้คูลเลอร์เนี่ยช่วยตีมอนนะมอนมันจะเดินมาประมาณตรงเนี้ยนะ อ่ะแต่เหมือนว่ารอบนี้ผมจะเหลือตังค์ประมาณหมื่นหนึ่งแต่ว่าก็พอวางหนวดดำอยู่เนี่ย ก็คือถ้าตังค์เอาง่ายก็คือถ้าตังค์เหลือก็วางหนวดดำนะครับ ถ้าคลิปยังไม่ได้อัดก็ก็อัดใหม่ ก็อัดใหม่ ครับ เราก็ วาง ปรับเป็น ตีใกล้สุดครับ ครับ เสร็จแล้วก็อัพซีกะอัพ ส่วนพวกตัวกิกกี้ของซีกะเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาอัพนะครับหลังจากอัพคูลเลอร์ตันทุกตัวนะ ชิวๆเลยนะครับหลังจากนี้ก็คือแค่ summon คูลเลอร์นะอาจจะมีปรับปรับตัวบ้างนะว่าให้มันตีตรงอื่นนะอย่างเช่นเซกะเนี่ยมันจะ มันจะตีมั่วนะซึ่งเราก็ผมก็แนะนำให้ตอนที่มอนมันมาตรงนี้เยอะๆก็ให้ปรับเป็นตีตัวใกล้สุดนะ มันก็จะเคลียร์ไวหน่อยนะครับ เพราะมันจะบางทีมันจะไปหันไปตีตัว Elemental นะครับ ซึ่งมันตีไม่เข้านะครับ ก็ไปปรับมันก็ได้นะครับ จะได้ทำ damage ตรงอื่นนะครับ พอตีตัว Element ไปมันก็ไร้ประโยชน์นะครับ ตีไม่เข้าอยู่แล้วนะครับเซกะได้แค่ตันอย่างเดียวนะ โอเคนะยัง skip ไม่ได้นะ มอน unit แบบเยอะเกินนะ ก็ผมว่าใช้เป็นเซตนี้นะครับ ก็มันน่าจะมีเซตที่ง่ายกว่านี้แหละนะครับ แล้วก็ใช้ตัวแบบไม่ต้องแบบไม่ต้องใช้เจ็ดดาวเยอะขนาดนี้นะ ผมใช้เจ็ดดาวทั้งสองตัวเลยนะ แต่มันก็ผ่านแบบชิวๆอ่ะนะ ไม่ต้องปิด auto นะ กดคูณสามก็ยังได้นะ เพราะว่าผม แต่เนี่ยมันไม่ skip ให้ผมอีกแล้ว ทั้งทั้งที่เมื่อกี้ผมก็กด yes ก็รอยาวๆนะครับ ก็ไอจังหวะรอตรงนี้ก็น่าจะตัดไม่ก็เร่งคลิปนะครับ ในคลิปนะ ซึ่งนะก็นะผมจะพูดอะไรต่ออีกไม่รู้ ชิวนะมีเซกะชิวชิวเลยนะ มันจะช้ามันไม่ใช่ชีวิตเลยเพราะว่าเมื่อกี้เห็นกันก็คือตอนนั้นผมไปลงมากับคนมีคูณสามนะผมไม่มีนะผมไม่มีคูณสามนะผมก็ไปลงกับคนที่มีคูณสามมาก็เปิดตลอดนะแล้วเขาออกหนีผมเลยนะก็ผ่านชิวมาเปิดตลอดก็ผมปิดไม่ได้แล้วนะเขาห้องเขาออกหนีผมเลยนะ ก็ชิวนะคูณสามไม่ต้องปิด auto skip ก็ผ่านนะถ้าคือขอแค่ทำที่เราติดห้ามันจะได้ช่วยเผามอนได้ทันในต้นเกมในช่วงต้นเกมนะแล้วก็เด็กก็มีความสำคัญพอสมควรนะแต่คุณเลือกนะครับคุณเลือกเซกะนะในตัวแบบเลยนะแล้วก็อย่าลืมไปนะเรียบร้อยยี่สิบบวกนะ แล้วก็ปิดก็สำคัญมากเลยนะเรียบร้อยนะแล้วก็หมดน้ำก็ต้องมีนะ slow หรือใช้ปืนได้นะผมใช้น้ำผมไม่ใช้คาถาก็ผมไม่มีนะ โอเคเดี๋ยวก็ลองเชียร์มันนะผมรู้ว่าเซกะมันตีไหนโอเคตีฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังตัวเอลิเมนต์ยังยังตอนนี้ตีตัวนะ ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนท่าก็ชนะนะเพราะว่า damage หลักทีนี้มันคือเซกะกับคูเลอร์นะแล้วก็มีทันจิโร่ช่วยเสริมนะ slow แล้วก็เผาตัว element ด้วยนะแล้วก็การต้นเกมนั้น damage หลักก็มาจากตัว summon นั่นแหละนะแต่เราอันนี้มันจะเสียตัว summon เยอะมากนะจริงเราจริงเราไม่ควรเสียตัว summon เยอะขนาดนี้นะแต่ว่าตอนนี้ตัวชีวิตเรามันจะให้นะตัวเสียลิงด้วยนะขอแค่ขาตัวนี้ตายก่อนมันจะได้ช่วยเสียได้แต่จริงต่อให้เราเสียมอนขาตัวนี้ไปเลยนะก็ไหวนะไหวชิวนะก็ไหวไม่ไหวก็ดูที่นี่นะถ้ายังไงยังไงแพ้ก็ลงนะครับตอนนี้ แต่ว่าผมก็จะอัดอีก อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือเอาไปใส่ในคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ผ่านนะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็อัพตัวอะไรครบหมดละคูลเลอร์นะครับไอ เซกะก็วางได้ตัวเดียว speed นะครับ คูลเลอร์โอเคนะครับเหลือทันจิโร่นะครับเราก็อัพทันจิโร่เลย อัพทันนะครับโอเคตัวนี้ผมจะปรับเป็น strong นะครับตัวนี้ผมก็จะปรับ เป็น นี่ weak นะครับ weakness นี่ ใช่ไหม ใช่นะครับโอเคต่อไปเราก็จะปรับเป็นตีไกลสุดแล้วก็ตีใกล้สุดอีกตัวหนึ่งนะครับแต่อุ้ยรอบนี้เหลือตังค์เยอะแล้วเนี่ยนี้เราก็วางทัน แบบ ก็ถ้าเกิด เหมือนว่าตานี้จะเหลือตังค์เยอะนะเพราะผมอัพ เหมือนว่าจะได้เอาแต่ว่าตังค์ก็ไม่ตังค์ก็ไม่มีวางอยู่ดีแต่ว่าเดี๋ยวขายหนวดดำก็ได้นะครับ อ่ะ slow รอมา slow หมดกันนะครับไม่มีมอนออกมาแล้วค่อยค่อยอันนี้โอเค นะ ก็เหมือนว่าถ้าอัพไอตามคลิปนี้ก็น่าจะเลเวลประมาณผมนะก็น่าจะได้ตังค์ประมาณนี้แหละนะครับหรืออาจจะเยอะกว่านะสำหรับคนที่ไอเวลเยอะกว่าผมนะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็มาวางทันจิโร่ได้เพิ่มอีกสามตัวนะครับ อันนี้จะปรับเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ก็ ก็ชิวๆนะครับเหมือนว่าตังค์ยังไม่มีนะแต่ว่าเดี๋ยวเคลียร์มอนเสร็จก็มีตังค์อัพแล้วนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ขายนะเพราะขายเนี่ยตังค์จะวางใหม่อีกรอบมันไม่มีแล้วนะครับดูทรงก็คงไม่มีนะ ทีนี้ก็ชิวแล้วครับสบายแล้ว นะครับ easy นะครับ นะครับก็ damage ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่คูลเลอร์กับเซกะนะครับ แล้วก็ทันจิโร่นี่ก็ตัวสำคัญเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าตัวละครนี้ไม่สำคัญนะครับแต่ว่ามันอาจจะเอาตัวอื่นมาแทนได้นะครับก็ถ้าใครลองเอาทันจิโร่ออกก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็แล้วผ่านก็ลองได้นะครับแต่ผมใช้เซตนี้นั่นแหละนะผมไม่ค่อยมีตัวละนะครับเอาทันจิโร่มา boost ตังค์ด้วยแหละนะครับเพราะว่าผมไม่มีตัว boost เงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากทันจิโร่แล้วนะครับ นะครับ ก็ชิวชิว easy นะครับ โอเคมันไปตีฝั่งนี้เดี๋ยวปรับให้ ตีเป็น close ก่อน ก็เราก็จริงไม่ต้องปรับก็ผ่านนะแต่ปรับมันก็จะผ่านไวนะ ก็แล้วแต่นะถ้าไม่ถ้ามีคูณสามนี่ก็จะไม่ปรับก็ได้นะ นะครับชิวๆเลยเนี่ยแล้วตังเราก็จะมีอัพทานละนะ แต่มีอัพทันจิโร่แล้วนะครับ นะครับชิว easy นะครับ ก็ มันก็จะช้าหน่อยเพราะว่ามันมันกด skip wave แล้วมันไม่ skip ให้ผม นะครับผมโดนเกมเหลี่ยม นะครับ ชิวๆเลย ชิวๆแบบ easy easy ผ่านแบบง่ายๆเลยนะครับ ตรงนั้นก็คือโดนตะขาบชนหมดอะนะครับแล้วคือตอนนี้ด้วยความที่ว่ามันเหลืออยู่สองทางนะมันก็ตะขาบมันก็เลี้ยวชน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 ตามหลังอะนะครับ เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะโดนชนสองทางเลยก็จะตายง่ายหน่อยนะครับ ก็คือถ้าตะขาบออกเยอะก็คือนั่นแหละนะครับแบบสบายเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะโดนชนสองทางนั่นแหละเนี่ยโดนชนแบบโอ้โหแบบรัวๆแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้คือเซกะไม่อัญเชิญตะขาบออกมาก็ เลยนะครับก็ยังชิวอ่ะถ้าคือไม่อัญเชิญตะขาบออกมาก็ยังมีคูลเลอร์ครับคูลเลอร์มันก็แบบอัญเชิญมาแบบโคตรเยอะนะครับ เนี่ยชิวๆเลยเนี่ยอ่ะเนี่ยนะผ่านละ นะครับยังไงก็ผ่านนะครับ เรียบร้อย easy เรียบร้อยครับชนะแล้วครับก็เซตนี้ก็ผ่าน นะครับผ่านแล้วนะครับชิวๆนะครับ ก็ถ้าใครมีตัวตามนี้ก็เอาไปใช้กันได้นะแต่ผมว่า raid อิจิโกะน่าจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้นะครับ นะ ก็น่าจะมีเซตอื่นที่ง่ายกว่านี้นะครับ ก็ใน YouTube ก็มีเยอะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเซตที่ผมใช้มันซ้ำกับแบบคลิปใน YouTube เปล่านะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่านะครับ ผมก็คงไม่ลงจนกว่าจะ ผมก็คงไม่อัดจนกว่าผมจะลงได้อิจิโกะหรอกนะครับ ก็นะ ก็ตอนนี้ผมก็ขาดอยู่เท่าไหร่อะเนี่ย เดี๋ยวผมดูแป๊บ ขาดอยู่ โอเคนะผมขาดอยู่อีก เจ็ดอันนะครับ ก็เยอะเลย เจ็ดตานะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มา โอเค ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครใช้ ใครมีตัวละครตามนี้แล้วแบบอยากจะแล้วเซตแบบก็คือแบบตัวอื่นนะก็คือเวลยังไม่พร้อมเนี่ยนะครับ ก็ใช้เซตนี้ได้นะครับ ก็ นั่นแหละนะครับ ก็ชิวๆอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ